สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแล้วก็ลูกเพจพร้อมกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สายแต่งอันดับหนึ่งมิตซูจริงใจจ้า วันนี้นะคะ เดี๋ยวพัดจะมารีวิวก่อนที่เราจะมีภาพบรรยากาศการส่งมอบลูกค้าจะมารับรถนะคะ เป็น เอฟ ซี มิตซูจริงใจ ตัวจริงเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นรุ่นอะไรและแต่งอะไรกันบ้าง ด้านนี้เลยจ้า ตัวนี้นะคะจะเป็น Athlete Model Year สองพันยี่สิบสี่ เป็นรุ่นขับเคลื่อนสองล้อ เครื่องตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่อง สองพันสี่ และ สองร้อยสี่ แรงม้าเทอร์โบคู่กันไปเลยทีเดียวนะคะ ราคาตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท และสีที่อยู่ด้านข้างพัดตัวนี้จะเป็นสี Graphic Grey หรือสีเทาดำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจากเจ้า Athlete ที่แต่งมาบ้างแล้วจากโรงงานเราแต่งจัดเต็มอะไรเพิ่มเติมตามใจลูกค้าเข้าไปบ้าง เริ่มกันที่ตัวสกู๊ปด้านหน้านะคะ สกู๊ปตัวนี้จะเป็นสกู๊ปทรง Victor นะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วตัดด้วยสีดำด้าน ในส่วนตัวครอบไฟหน้าตัวนี้จะเป็นครอบไฟหน้าแบบดำเงา และมีตัวหนังสือไททันสีแดง มาดูกันที่สเกิร์ตด้านล่างตัวนี้นะคะ จะเป็นสเกิร์ตทรง บี อาร์ Sport นะคะ แล้วก็มีหูหลอกสีแดงพร้อมกับไฟ แอล อี ดี เดี๋ยวเรามาดูกันต่อด้านข้าง เจ้า Athlete ตัวนี้จะมีซุ้มล้อนะคะ ที่ติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว เป็นซุ้มล้อแบบดำเงาล้อแม็กตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ ลูกค้า request มาได้เลยอยากได้แบบไหนเราก็แต่งให้อยู่แล้ว ขอบยางตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ สองหกห้าทับห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ นะคะ ลายล้อแม็กของพัดนะคะ พัดจะมีให้เลือกหลายแบบมากเลยนะคะ ลูกค้าเลือกแบบที่ตามใจได้เลย มาดูในส่วนตัวมือเปิดตัวนี้นะคะ เราใส่เป็นครอบเบ้ามือเปิดแบบดำเงา และมีตัวหนังสือไททันสีแดง กันศาสตร์จะเป็นทรงสปอร์ตทั้งสี่ตัวทั้งสี่ด้านตัวนี้เลยนะคะและด้านบนราวหลังคานะคะ ตัวนี้เจ้า Athlete เขาติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพัดจะพาไปชมภายในของเจ้า Athlete ขับเคลื่อนสองล้อนะคะ ว่ามีอะไรบ้างคร่าวๆ ตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะหนัง two-tone นะคะ ส้มดำและเป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้านคนขับ กุญแจตัวนี้จะเป็นกุญแจ เค แอล เอส ป้องกันการโจรกรรมนะคะ และมีปุ่มกด push start ด้านซ้ายมือนะคะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอ เก้า นิ้วแบบ touch screen นะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ตัวนี้จะเป็นกล้องมองรอบคัน มีระบบเตือนการชนด้านหน้าตรงเรียบร้อยแล้ว ในส่วนพวงมาลัยจะมีเป็น Cruise Control และปุ่มควบคุมเครื่องเสียง ด้านซ้ายตรงพวงมาลัยนะคะ แอร์จะเป็นแอร์ออโต้และและตรงกลางนะคะ จะมีช่องระบายอากาศตอนกลางนะคะ ในส่วนของเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้หก speed กันเลยทีเดียวจ้า เดี๋ยวเราไปดูกันต่อด้านหลังกันเลยทีเดียวนะคะ ด้านหลังตรงนี้จะเป็น roll bar สปอร์ตที่ติดตั้งมาจากเจ้า Athlete แล้วนะคะ ติดตั้งเรียบร้อย แล้วมาดูในส่วนตัวนี้เราติดตั้งเพิ่มเป็น roller lid แบบไฟฟ้านะคะ ให้กับลูกค้าตอนนี้สมนาคุณเต็มที่แถมฟรีไปเลยจ้า และในส่วนด้านหลังตัวนี้จะเป็นครอบไฟท้ายแบบดำเงานะคะ และครอบฝากระบะท้ายตัวนี้ลูกค้า request อยากให้เราก็จัดเข้าไปเลย ตัวนี้จะเป็นของ Ritz นะคะ เป็นครอบฝากระบะ Mitsubishi กันเลยทีเดียว มาดูในส่วนของครอบฝาถังน้ำมันก็จะเป็นเซตดำเงาเช่นเดียวกัน และมีตัวหนังสือไททันสีแดงนะคะ เดี๋ยวพัดจะพาไปชมรอบๆคันของเจ้า Athlete ขับเคลื่อนสองล้อสีเทาดำนะคะ ว่าแต่งออกมาแล้วจะหล่อขนาดไหนไปชมกันจ้า บอกแล้วนะคะ มิตซูจริงใจเจ้าแม่สายแต่งอันดับหนึ่งบอกเลยว่าจะมีทั้งแคมเปญพิเศษนะคะที่มากกว่าที่ไหน ไม่ต้องรอมอเตอร์เอ็กซ์โปนะจ๊ะ เพราะมิตซูจริงใจให้มากกว่าจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งส่วนลดดอกเบี้ยพิเศษนะคะ แล้วก็ชุดแต่งแบบนี้ทั้งคันฟรีๆไปเลย ที่สำคัญเรายังมีบริการส่งรถฟรีถึงบ้านไฟแนนซ์วิ่งเซ็งถึงบ้านเหมือนเดิมนะจ๊ะ และลูกค้านะคะที่อยู่เขตกรุงเทพปริมณฑลต้องการจะมาหาพัดนะคะ มาเจอตัวพัดแล้วมาดูรถแต่งของพัดโทรหาพัดนิดนึงนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ หก สี่ หก หนึ่ง ห้า สาม สายด่วนสายตรงของพัดและสามารถเข้าไปดูนะคะ ด้านล่างพัดจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้นะคะ เป็นลิงก์ไลน์ส่วนตัวของพัดเอง เข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะคะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งเป็นเพจของพัดชื่อว่าเพจมิตซูจริงใจเจ้าแม่สายแต่งนะคะ จะมีภาพบรรยากาศการส่งมอบรูปรถที่แต่งต่างๆนะคะ และแคมเปญต่างๆสำหรับลูกค้าที่เข้ามาชมช่อง YouTube นะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆกดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ แดดร้อนมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามจริงๆ และอีกช่องทางหนึ่งของพัดนะคะ จะเป็น TikTok นะคะ ชื่อมิตซูจริงใจนะคะ เจ้าแม่สายแต่งนะคะ เข้าไปติดตามกันได้ทุกช่องทางเลย เดี๋ยวเราจะมีภาพบรรยากาศการส่งมอบนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นรุ่นอะไรห้ามพลาดเด็ดขาดลาไปก่อนจ้าแดดร้อน